แล้วก็มาบอกการปรับปรุงตัวเองของเราเราอะปรับปรุงตัวเองแล้วนะแล้วก็ความจริงที่ผ่านมาเราคืออะไรทำไมมันถึงต้องชัดเบอร์ชัดเบอร์ชัดเบอร์อย่างนี้มาโดยตลอดไม่ได้สปอนแบรนด์นะ เราใช้อันเนี้ยถ่ายมาโดยตลอดสร้างยอดขายให้กับเราเป็น10 10 ล้านเนี่ยกับอีกแค่คู่นี้เลย พอจะถ่ายออฟฟิศปุ๊บยุ่งเลย เอายังเนี่ย เนี่ยพอแบบว่าเข้าช่วง YouTube เราเมื่อไหร่ก็คือยุ่งนันดีเลยว่าตอนแรกนึกว่าจะได้เดินคลินิกสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยมีคำว่าเรียบร้อยนี่ก็ประกอบ เก้าอี้ชอบมากก็คืออะไรนะมีความทุกคนช่วยกันประหยัดเงินช่วยเจ้านายก็คือบอกว่าปกติไปสั่งซื้อของอีเกียใช่ไหมเขาจะแบบมีประกอบมาให้อย่างเงี้ยแต่เขาคิดตังค์เพิ่มพนักงานเราน่ารักบอกไม่เอาเดี๋ยวประกอบเองไม่เอาเดี๋ยวประกอบเองเป็นยังไงล่ะ <laughs> ลำบากทุกคนเลยนั่งประกอบกันใหญ่เลยทีเนี้ย
คุณหมอมันมีคอมเมนต์มาแบบนานแสนนานกับเรื่องการอาบูลิจี้กล้องตัวน้อยของเรา
ใช่ไหมเห็นอยู่เห็นคน <laughs> คนบูลลี่กล้องเราเยอะมากแบบว่าคือใครที่ติดตามดูในช่อง MhorRitz Channel มาเนี่ย คนจะดูรู้เลยเป็น signature เลยว่ากล้องเราอะคือแบบเดี๋ยวก็ชัดเดี๋ยวก็เบลอเดี๋ยวก็ชัดเดี๋ยวก็เบลอบางคนก็บอกว่าบางคนก็ไปโทษแบบคนถ่ายเนี่ยช่วยจับกล้องให้มันโฟกัสหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามาดูภาพมันก็เบลอจริงว่ะเบลอแล้วแบบเวลามันเบลอมันชัดเบลอมันตาลายมันปวดตาใช่ไหมคนดูอ่ะซึ่งเราก็รับทราบคนภายนอกอ่ะมองภาพเข้ามาที่เราอ่ะเห็นผลิตคลิปได้เยอะแยะปกคลิปสวยงามเข้าใจว่าเราต้องเป็นแบบ big production มาโดยตลอดอ่ะซึ่งวันนี้มายอมรับความจริง แล้วก็มาบอกการปรับปรุงตัวเองของเราเราอะปรับปรุงตัวเองแล้วนะแล้วก็ความจริงที่ผ่านมาเราคืออะไรทำไมมันถึงต้องชัดเบอร์ชัดเบอร์ชัดเบอร์อย่างนี้มาโดยตลอดเดี๋ยวจะพาไปดูว่าการที่คุณอบูริจี้เรามันคือความแค้นสะสม <laughs> คุณอบูริจี้เรามาตลอดบอกว่ากล้องไม่ชัดเลยคุณปวดหัวคุณตาลายใดๆทางเรารับฟังมาโดยตลอดแล้ววันนี้ความแค้นเราทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็คือฉันก็เลย สร้างสตูไปเลยจ้ะ ซื้อกล้องใหม่ทั้งเซ็ตซื้อไฟใหม่ทั้งเซ็ต อย่ามามีคำว่าไม่โฟกัสถ้าไม่โฟกัสตอนนี้เนี่ยก็คือเธอ
Okay.
<laughs> ไม่ใช่กล้องแล้วไม่ใช่กล้องแล้วแน่นอน 100% ตอนนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนซึ่งข้างล่างของเราเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ <laughs> แค่เอ๊ะจะมาเปิดคลิปข้างล่างปรากฏว่าเจอความวุ่นวายอยู่ซึ่งโซนสตูเราอ่ะจะอยู่ชั้น3อ่ะอันนี้จะเข้าทางลิฟต์ปกติ เป็นสตูดิโอส่วนตัวของเรา
อืม
ที่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีคนนอกเข้ามาใช้ ยังเป็นคนในก็คือพวกเราใช้กันเองอยู่ ใช้ในการประกอบกิจการธุรกิจถ่ายภาพถ่ายวิดีโอใดๆของธุรกิจของเราทั้งหมด ไปอุ้ยอะไรเนี่ยมีกฎกติกาปิดไว้เหรอ นี่ไม่เคยอ่านเลยนะเนี่ยเงื่อนไขข้อตกลงก่อนใช้พื้นที่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อย2วันเหรอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็มีงานของเราถ่ายใช่ไหม อันนี้ก็คือไม่อนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่มเข้าครับ คนแรกเลยกู แต่อันนี้แก้วมิดชิด
อนุโลม
อนุโลมใช่ไหมแก้วมิดชิดอนุโลม prop ตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์ในห้องสตูดิโอสามารถเคลื่อนย้ายเพื่อจัดฉากถ่ายงานได้แต่ต้องย้ายกลับที่เดิมให้ด้วยเวลาใช้เสร็จใช่ไหมอันนี้คือนอกจากทีมของ Channel เราแล้วจะมีของทางฝั่ง The List มาใช้อีกใช่ไหมเข้าใจเพราะเขาต้องย้าย prop ไม่อนุญาตให้นำสัตว์ทุกชนิดเข้ากฎพื้นฐานไม่ให้สัตว์เข้า ห้ามสูบบุหรี่ของมึนเมา ห้ามนำอาวุธเข้าด้วยโอเคตรงนี้มีเครื่องสแกนไหมเนี่ยเดินผ่านซุ้มเนี้ยมีปะศัตรูไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพอนาจารลบข้อ8ได้ไหมเผื่อแบบวันนึงอยากถ่ายเซ็กซี่เผื่อแบบวันนึงอยากถ่ายเซ็กซี่ ถ่ายนูดได้ปะยืมสตูได้ปะเพราะว่าถ้าเกิดถ่ายที่ห้องตัวเองแบบไฟมันจะมืดเดี๋ยวผิวไม่เนียน
โอ๊ย
<laughs> และนี่ผ่านประตูนี้ไปก็จะกลายเป็นสตูของ MhorRitz Channel ครับเชิญทุกคนรับชมและรับฟังได้เลยครับ 1 2 3 ชืด เย่ <laughs> แผนกล้องรอบๆ1รอบนี่ประมาณนี้เดินหมุน360องศาหมุน360องศา คนดูบอกว่ากูก็ดูไม่ทันอยู่ดี <laughs> อย่างที่บอกไปถ้าเกิดใครติดตาม vlog ตั้งแต่ตอนที่เรามาซื้อตึกที่นี่เนาะเราก็ซื้อเป็น3ตึกติดกันแล้วเราก็แบ่งพื้นที่1ห้องนะครับไว้สำหรับทำเป็นตัวสตูดิโอของเราซึ่งก็ถือว่าเป็น multifunction ที่เราใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่ามากๆห้องเล็กๆห้องนี้โอ้โหสามารถสร้างคอนเทนต์ได้มากมายมหาศาลผลิตชิ้นงานได้อย่างเยอะแยะมากมายรวมถึง support อีกธุรกิจหนึ่งอีกก่อนอื่นเลยไปเอากล้องในตำนานเรามาก่อนกล้องเริ่มต้นทุกคน MhorRitz Channel เนี่ย ตอนแรกนะกำเนิดเกิดมาเนี่ย3ปียังกี่ปีนะ3ปีปะ
ตั้งแต่ 2019 แล้ว
2019นี่ อ๋อ4ปี 3-4 ปีที่ผ่านมาเราสร้างรายได้มากว่าแบบเป็น10 10 ล้าน ด้วยอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวนะย้ำว่าชิ้นเดียวนะคุณห้ามอาบูริจี้แล้วนะที่บอกว่ามันชัดเบอร์ชัดเบอร์มันคืออันนี้ เนี่ย
ไม่ได้สปอน
ไม่ได้สปอนแบรนด์นะ เราใช้อันเนี้ยถ่ายมาโดยตลอดซึ่งมันก็เลยชัดเบอร์ชัดเบอร์ชัดเบอร์เพิ่งมาเปลี่ยนต้นปีนี้เนี่ยอุปกรณ์ขาตั้ง ขัดน่ารักมากเนี่ย คู่เนี้ยมาโดยตลอดคุณสร้างยอดขายให้กับเราเป็น10 10 ล้านเนี่ยกับอีแค่คู่นี้เลยให้มันเบอร์เถอะถ้ามันจะอันเล็กแค่เนี้ยใช้บ่อยมากแล้วก็คือจะซูมเข้าทีจะซูมออกทีอีกอย่างหนึ่งคือสมัยก่อนอะ The List Clinic เราแบบว่ามีการรับรางวัลใหญ่โตอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไปงานแบบอะไรที่มันต้องพบเจอกับผู้คนมากมายอ่ะแล้วทีมอื่นอ่ะเอากล้องแบบที่เป็นแบบ production อะกล้องที่แบบหิ้วบนบ่าถือไปอย่างเงี้ยเข้าใจปะแบบ feel นั้นอ่ะแต่เราถืออย่างเงี้ยตามถ่าย คุณหมอ insert หน่อยค่ะคุณหมอ ซูมเก็บรางวัล คุณอายคนมาก ทางเราอายคนมากแต่ทางเราก็สู้มันด้วยอันนี้มาโดยตลอดเราประหยัดห้ามขายนะอันเนี้ยน้องยังกลายเป็นกล้อง2อยู่ด้วยยังไม่ปลดประจำการคือเรามีกล้อง1กล้องใหม่แล้วแต่น้องกลายเป็นกล้อง2แทนซึ่งก็ยังใช้ได้อยู่ เห็นไหมเนี่ยไปอย่างเงี้ยทุกงานอ่ะน่ารักจะตายไปมาหลายประเทศแล้วด้วยเนี่ยออกอีเวนต์ต่างประเทศในประเทศงานใหญ่งานเล็กไปหมด production ปัจจุบันอ่ะคือพื้นที่เราน้อยใช้สอยอย่างประหยัดเวลาตัดงานก็ตัดในนี้แหละและเวลาถ่ายงานซึ่งไอ้ที่ถ่ายอยู่ข้างๆเราก็ทำไงหันจอมาตรงนี้แล้วก็ดูมอนิเตอร์ตรงนี้เลยกล้องที่ใช้ถ่ายอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นกล้องแบบนี้อันนี้สมัยก่อนเดินตามงานนี่คือต้องเดินหลบๆ ตอนนี้เวลาไปออกถ่ายตามก็คือยังไงเชิดยืน อกผายไหล่ผึ่งถ่าย มองกล้องนี้หน่อยครับอะไรเงี้ยไม่อายคนแล้วสมัยก่อนมองกล้องนี้หน่อยครับรู้สึกแบบเขินๆ <laughs> ตอนนี้มองกล้องนี้หน่อยครับคุณภาพภาพกูได้แน่นอนอะไรเงี้ย ธรรมดาที่ไหนนี่ตรงนี้ต่อมา นี่นะจ๊ะเขาเรียกอะไรนะลิมโบเขาเรียกนะแลมโบลิมโบเขาเรียกลิมโบอ่ะลิมโบลิมโบปกติก็คือยังไงเขาก็จะเป็นแบบรางชักกันธรรมดาทั่วไป ของเราก็คือติดนี่แล้วก็มอเตอร์ไปเลยสินี่อันหน้าสุดเห็นไหม เอาซิเอาซิ เอาซิเอาซิเทคโนนะจ๊ะ ไม่ได้โบโบเบเบ้นะจ๊ะ production ตรงนี้คือถ่ายรูปโปรไฟล์ได้เลยถ่ายภาพที่เป็นของลูกค้า ถ่ายงาน product อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้จบไฟครบส่องไฟจ้ะนี่ไฟจ้ะไฟขนาดนี้จ้ะ
แบรนด์อย่างดีนะคะ
ไฟนี่จ้ะ
เลือกแบรนด์ที่แพงที่สุด
ถ้าไม่ผ่องให้มันรู้ไปจ้ะ แบรนด์นี้แพงที่สุดเหรอโซฟาเรา 5,900 จ้ะแต่ว่าไฟเราต้องแพงจ้ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณภาพงานออกมาไม่ดีจริงๆคือ prop ที่เราใช้ในการถ่ายทำมาแล้วก็เป็น prop ที่เอามาใช้งานจริงได้ด้วยเปลี่ยนบรรยากาศได้หรือเป็น prop ในการถ่ายตรงอันเนี้ยก็ได้ มุมนี้ทุกคนเห็นไปแล้วเพราะว่าเคยถ่ายไปแล้ว1คลิปซึ่งมุมเนี้ยค่าใช้จ่ายรวมกันเนี่ยประมาณไม่ถึงหมื่น น่าจะประมาณ 8-9 พันเนี่ยมุมตรงเนี้ยแล้วก็มีโซฟาไว้ถ่ายได้อีกหนึ่งมุมก็ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะเป็น production นะใดๆอ่ะ อุปกรณ์ครบ ซึ่งเราก็จะผลิตคอนเทนต์ให้ได้มากขึ้นใช่ไหมแล้วก็คอนเทนต์เราอ่ะจะเริ่มแบบว่า จริงจังแล้วเริ่มแบบว่าเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเราจะเป็นรูปแบบ ที่ดีขึ้นแต่มีทีมงานอยู่2คน สภาพเศร้าเศร้ามาก
เราทุกอย่าง
ทำไมบริษัทเรามันอนาถาจังเลยอ่ะ
ไม่เราค่อยๆโต
ค่อยๆใช่ไหมตอนนี้แบบพออุปกรณ์แน่นเดี๋ยวทีมเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปเรารับงาน
ค่อยๆโต รับงานนอก
นอกนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครจะจ้างทางเนี่ยช่อง MhorRitz Channel นะผลิตคอนเทนต์นะเราจะเปิดรับแล้วนะ เตรียมตัวเลยนะคุณจดเบอร์เลยนะเตรียมจ้างนะเพราะว่าคอนเทนต์คอนใจเรานี่คือคอนเทนต์ดีรับผิดชอบสังคม มาจ้างพวกเราได้ ถ่าย ad ถ่ายภาพนิ่งถ่ายนู่นถ่ายนี่ มาเลยสตู เช่าได้ไหมเนี่ย
ราคาย่อมเยาได้
ราคาคือเอาเป็นว่าอันนี้ขอให้เช่าแค่เพื่อนๆก่อนแล้วกัน เพื่อนๆเพื่อนๆศิลปินดาราอยากถ่ายงานเบาๆอะไรอย่างเงี้ยประหยัดประหยัดกันเองเดี๋ยวช่วยถ่ายให้แต่แบบขอค่าไฟสักนิดสักหน่อย เพื่อเป็นการทำงานเนี่ยใดๆทุกอย่างมีต้นทุนใช่ไหมเดี๋ยวเราลองสมมุติว่าณวันนี้เราคือทีมเรามองว่าเรามองเป็นทีม professional แล้วนะฮะซึ่ง
เขิน
มันก็มากับต้นทุนที่มากขึ้นเดี๋ยวรีวิวบางอย่างให้ฟังอย่างเช่นกล้องที่ถ่ายอยู่เนี้ยไม่รวมเลนส์นะกล้องอย่างเดียวเท่าไหร่
70,000
70,000 กล้องที่เราใช้ถ่ายเนี่ย70,000 กว่าบาทเลนส์อีกประมาณ
6-7 หมื่น
6-7 หมื่น หนึ่งเลนส์นะซึ่งจริงๆเราต้องมีเลนส์มาเปลี่ยนเป็นเลนส์กว้างกับเลนส์แคบประมาณนี้ใช่ไหมหลักๆเนี่ยเซตเนี้ยน่าจะประมาณเกือบ 200,000 ได้ปะประมาณ 200,000 ใช่ไหม แค่เซตกล้องตรงเนี้ย200,000ไม่รวมค่าไอ้ไมค์ไอ้พวกต่อเสียงพวกเนี้ยเนี่ย อันนี้เหรอ10,000อันนี้10,000จ้ะ ไฟจ้ะ อีกหลักหมื่น
หลายหมื่นค่ะตอนนั้นที่อนุมัติงบไปอ่ะ
ใช่ไหมสองอันสองอันก็ประมาณ5ถึงปะ
ใกล้
ไฟสองอันเนี่ยก็เกือบ50,000โปรแกรมตัดต่อก็ต้องใช้ของแท้เป็นลิขสิทธิ์เพลงที่ใช้ก็ต้องเป็นเพลงลิขสิทธิ์ของแท้ต้องซื้อ license มา คอมพิวเตอร์จะเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนพิมพ์ Word ไม่ได้พิมพ์เอกสารธรรมดาไม่ได้ว่ะเอาไปเอามาเนี่ย ลงทุนของ
ใช่
production การทำคอนเทนต์มันสูงอยู่นะ
ใช่ขนาดของเรายังไม่ได้แบบใหญ่แบบเทียบ
เอ อนี่ขนาดเราไม่ได้ใหญ่แบบเทียบพวก production house จริงๆจังๆเนาะ นี่เมื่อกี้นับเงินรวมๆเล่นๆไปเนี่ย ก็หลายแสน
ใช่ค่ะก็เฉียดอยู่นะ
ก็หลายแสนนะ
ไม่รวมค่าตัวทีมงานอีก
เออใช่เงินเดือนพวกเธอ <laughs> เงินเดือนพวกเธอหรือแม้กระทั่งปกติจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวคนถ่ายตัวแสดงหน้ากล้องเงี้ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะหรือเราไปเชิญแขกใดๆมาเวลาทำแขกรับเชิญเนี่ย สังเกตไหมว่าทำไมช่องเราอ่ะไม่ค่อยมีแขกเพราะว่าถ้าไปเชิญแขกหนึ่งคือมันต้องสนิทมากแล้วต้องแบบเอ้ยแก มาให้หน่อยคำว่ามาให้หน่อยเนี่ยบางทีไม่ได้ฟรีเสมอไปนะมันก็จะต้องมีค่าน้ำมันให้เขาค่าแต่งหน้าค่าช่างผมให้เขาต่อให้แบบเป็นสนิทกันมากแล้วอ่ะค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะอยู่ก้อนแบบอยู่ประมาณ10,000แบบนี้คือถูกนะที่เป็นสเกลที่เป็นดารานะคนกันเองนะแต่ถ้าเกิดแบบ มีสินค้า tie-in ร่วมกันอันเนี้ยหลักหมื่นคุยกันไม่อยู่แล้วมันคุยกันเป็นหลักอื่นๆแล้วใช่นั่นแหละอุ้ยค่า production พวกเนี้ย มันก็สูงอยู่นะ
สูงมากสุดมีเอเจนซี่มาบอกว่าจ้างใส่ซับไหมคะทางเราแบบว่ารับใส่ซับให้ทั้งหมดทั้งไทยอังกฤษจีน
เหรอ
ถ้าจ้างก็ลอง
ใส่ทุกคลิปเหรอ
ใส่ทุกคลิปค่ะ
ถ้าจ้าง
นี่กำลังดีลกันอยู่
จ่ายเท่าไหร่
ต่อคลิปคลิปละประมาณ2,000จนถึง4,000ค่ะแล้วแต่ภาษา
อ๋อใส่ซับอย่างเดียว 2,000 ถึง 4,000 ว้าว ว้าวทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายจ้าซึ่งตอนแรกเรามองว่าเราทำ YouTube อะเราทำแบบ ทำเป็นความสุขอะทำแบบว่าได้ไปจอยๆแบบว่าไปกินของใหม่ๆได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ที่ไม่เคยไปเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดใช้ชีวิตอยู่แต่กับงานมันก็ไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่ามาถึงวันนี้จ้า มันคือการลงทุนแล้วจ้า <laughs> มันคือการลงทุนแล้วจ้าการที่จะเกิดงานพวกนี้ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดได้เลยปิ๊งได้เลยหรือว่าจะเป็นภาพสวยๆเป็นได้เลยมันต้องมีการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็มีการลงทุนมีค่าใช้จ่ายแบบนี้แหละนะครับกว่าจะเป็น1คลิป แต่ใดๆอ่ะใครที่ยังรู้สึกว่าเรายังขาดตกบกพร่องหรือว่าอย่างเช่นยังมีอะไรผิดพลาดนู่นนี่นั่นอยู่เราก็ต้องกราบขออภัยด้วยแต่ใดๆแล้วถ้าเกิดสังเกตและดูช่องเรามาเรื่อยๆจะเห็นเลยว่าเวลาทุกคนมีคอมเมนต์อะไรอ่ะผ่านไปอีก3คลิปอ่ะมันยังไม่โดนแก้ไขหรอกแต่จริงๆอ่ะเรากำลังทำเพื่อแก้ไขมันอยู่แล้วกว่าจะรู้เรื่องอีกทีนึงก็นั่นแหละก็คือเรา ทำกันหลังบ้านอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยออกมาแต่เราอาจจะไม่ได้มีการมาแถลงการอย่างชัดเจนว่าเราได้ทำการแก้ไขส่วนนี้ให้ท่านแล้วอะไรเงี้ยแต่เห็นไหมพอรู้ตัวอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยทัวร์สตูดิโอแล้วก็ให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนี่ว่าสมัยเนี้ยน้องๆหลายๆคนน่ะ หันมาทำคอนเทนต์เยอะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทุกคนหันมาทำคอนเทนต์เยอะนี่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นรายได้ที่มั่นคงได้นะแล้วก็เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้าใครมีพรสวรรค์ด้านนี้นี่ว่าทำได้ไม่ยากแน่นอนอ๋อแล้วเผลอๆทำได้ดีกว่าเราด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกไปมันไม่ใช่มีแค่กล้องหนึ่งตัวมันจะทำงานได้เลยเราต้องมีของและมีทีม ถ้าใครไม่มีแล้วสามารถทำได้คนเดียวคุณโคตรเก่งโอ้โคตรเก่งเพราะว่าการที่จะเป็นทั้งหน้ากล้องเป็นตากล้องเป็นตัดต่อเป็นวางสคริปต์แล้วก็โพสต์เองดูแลตอบคอมเมนต์เองอะไรได้หมดเนี่ยโคตรเก่ง หลายคนสงสัยว่าแบบว่าแพลตฟอร์มมันเยอะจะไปเล่นแพลตฟอร์มไหนดีนะ อันเนี้ยแพลตฟอร์มอื่นก็แต่ละที่มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปอย่างนี้ละกัน ส่วนใน YouTube นะ นี่รีวิวในแง่มุมของตัวเองนะ มันยังทำรายได้ได้นะครับ
Okay.
ถึงแม้ว่าโอเคแหละ สมัยนี้คลิปที่จะเป็นล้านวิวมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ มันยากมากนะ เพราะว่าทุกคนหันมาทำ YouTube อะไรเงี้ยกันเยอะ แต่อยากจะบอกว่าการที่เราทำอย่างตั้งใจลงอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีฐานคนดูของเราเองเนี่ย เราก็สามารถสร้างรายได้ 7 หลักได้นะจ๊ะ บอกก่อน เพราะฉะนั้น อย่านะจ๊ะ อย่าสบประมาทมันนะจ๊ะ อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูคร่าวๆนะ สตูดิโอของ MhorRitz Channel ของเรา มีสตูของตัวเองนะจ๊ะ ทุกวันนี้คือภูมิใจมากไม่ไหวแล้วนะฮะ ใคร อยาก ให้ทีมเราทำงานให้คุณนะ สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะทำงานให้คุณ เอาง่ายๆทีมเราเนี่ยกันเองน่ารักคุยง่าย ลองเปิดใจดูนะครับ หรือ คุณผู้ชมทั่วไปที่ติดตาม MhorRitz Channel มานะครับ เห็นเบื้องหลังการทำงานของเราแล้วเห็นที่ทำงานของเราแล้วนะฮะ ก็น่าจะแบบ เห็นการพัฒนาการใดๆอยู่เนาะก็ขอฝากติดตามไปเรื่อยๆด้วยอย่างนี้ละกันเนาะใครชอบกดไลค์ Subscribe กดแชร์ รวมถึงคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ เราชอบอ่านคอมเมนต์อยากฟังสิ่งที่คนดูคลิปไปแล้วเป็นยังไงอยากเห็นอะไรอยากดูอะไร คอมเมนต์มาเลย เรารับฟังทุกอย่างนะครับ แล้วก็เราพร้อมที่จะตอบโจทย์คนดูทุกคน ขอแค่ยังดูเราต่อไปอย่างนี้ก็พอนะจ๊ะ ส่วนวันนี้ไปแล้ว ไปประกอบเก้าอี้ต่อก่อน <laughs> บ๊ายบายจ้า